สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์นะครับโอ้โหวันนี้ร้อนตั้งแต่สัปดาห์แรกของสัปดาห์เลยวันแรกของสัปดาห์เลยเมื่อเช้าฮั่งเส็งต้องขออภัยครับทะโลโถทิมไปไหนไม่ทราบเลยฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้ไม่มาเลย เมื่อเช้า 36785 เปิดบ่ายเปิดที่ลบครับ 82527 นะ 82527 บ่ายนี้เด่นสุดเดี๋ยวผมดูแป๊บผมไปเจาะไว้ไหน ก็ฝากไว้ก่อนครับ ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็น้ำพริกยังสั่งได้นะครับ <laughs> ยังสั่งได้ คนติดตามเกือบ 30,000 มียอดไม่ถึง 30 คน <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ พ่อค้าครับ พ่อค้าก็โฆษณาไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมีคนซื้อเองครับ เดี๋ยวขอโฆษณาปิดท้ายสักหน่อยเนาะ ก็เป็นน้ำพริกเจ้าดังของอำเภอผมนะครับอำเภอผมแล้วก็มี 3 อย่างครับที่ขึ้นชื่อนะครับ กุ้งเสียบแมงดา แล้วก็กากหมูครับ แมงดาจะเป็น signature นะ ท่านใดสนใจ add ไลน์ผมมาครับ มีทั้ง QR code นะครับเนาะ QR code สแกนมาหรือไม่ก็ add ไลน์ ID มาครับ 0951870648 ครับ โอเคฮั่งเส็งบ่ายฮั่งเส็งบ่ายฮั่งเส็งบ่ายเด่นสุด 2 ครับ ขารูดขาวิ่งจะ 2 ครับ 5200 ครับ 5200 2230 ครับฮั่งเส็งนี่เป็นอะไรที่เบิ้ลง่ายตองง่ายนะฮั่งเส็งสังเกตดูครับอาทิตย์แล้วตองอาทิตย์แล้วเบิ้ลไปกี่รอบรอบนึงไอ้ตองหนึ่งรอบใช่ไหมแต่ตองตองโหตองวันนู่นวันพฤหัสไม่ว่าพฤหัสเลยแล้วก็ผมขอดูแป๊บนึงครับขอดูแป๊บนึง7 7 7 7 7ให้มา7คน6290ครับแล้วก็70ครับผมร้อยมา0ครับโหแต่ร้อนจริง052 000 022 002 030 062 090 070 077ครับเนาะได้ประมาณนี้สำหรับฮั่งเส็งภาคบ่ายครับ ก็ลุ้นกันเนาะฮั่งเส็งจะค้างที่บ่าย 3ตรงครับ และประมาณ10นาทีดีดก็เป็น 15:10 น.ดีดเนาะก็ฝากไว้ในใจเธอครับ เจอกันอีกที3รัฐแล้วก็ดาวโจนส์ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม